เฮ้ยชาวไฮฮาร์ดได้เวลารวมตัว
เสื้อยืดซีซั่น1ของอู๋จุน
ตอนนี้เปิดให้ pre-order แล้วนะ
มี 2 สีให้เลือกระหว่างดำทมิฬและขาวนวล
ในราคาเพียง 490 บาท แต่เนื้อผ้าโคตรดี
สั่งก่อนได้ก่อน รายละเอียดอยู่ที่ description เลยจำเอาไว้ คุณเกิดในยุค HI-END
เจอกันอีกครั้งกับช่องปูแม่บ้านไฮเอ็น Welcome to my channel the ปูแม่บ้านไฮเอ็น To see you again. That's for a long time we don't have a clip. I don't up my clip because I'm so busy. ก็เจอกันอีกครั้งกับปูนะคะ แล้วก็วันนี้ปูจะมาทำเกี่ยวกับ challenge. We have a big surprise because I have a big guest come into my channel. That's Mr. Peud.
ยา ครับสวัสดีครับเมื่อกี้พี่ปุ๊
ครับ
สวยแล้วเราเมื่อกี้ผมได้ยินฝรั่งเข้ามาในสตูเราไปไหนแล้วล่ะ
ทำไม มันก็ยืนหัวโดอยู่นี่แหละ
อ๋อพี่ปุ๊พูดเหรอเมื่อกี้สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีสวัสดีดัด
อ๋อ ใช่ จ้า He is very famous in my store นะ He is so handsome, very very handsome here นะ
นี่ไงว่าไปว่าไป
Many many many
พี่ปุ๊กลับมาบ้านเฮาดีกว่าฟังไม่ออก
ก็จะบอกว่าอันนี้จะเป็นคลิปแรกของปูเลยนะคะ ที่ปูก็จะมีการพูดภาษาอังกฤษเยอะขึ้น
ครับผม
ก็อาจจะลิ้นรัวๆไปหน่อย ปูจะเป็นคนพูดส่วน he will translate for me นะ
ผมจะแปลให้มา
ได้In actually today I will have a new challenge that for you.
วันนี้เขาจะเป็นนิ่วนะพี่ปุ๊เขาไปหาหมอมา
ไม่ใช่
พูดไปเลยผมแปลได้หมดอ่ะผมเรียนจบต่างประเทศ
And I have another one come to join with us that got green, but now she's so busy now.
เดี๋ยวเราจะมีพี่ก๊อตมาร่วมมีอะไรกันด้วยในวันนี้กูก็แปลมั่วไปหมดอ่ะ
ไม่ใช่ ในวันนี้ในเมื่อแขกรับเชิญในการถ่ายคลิปหลังจากที่ปุ๊หยุดไปนานมาก แล้วปุ๊กลับมาถ่ายอีกทีนึง อันนี้ก็เจ้าพ่อแห่ง challenge อันนี้ก็ Queen of Cooking
โอ้แต่ว่าคิดถึงพี่ปูมากเพราะว่าพี่ปูเดี๋ยวนี้หายหน้าหายตา
เขานัดเที่ยงมาบ่ายนัดทุ่มหนึ่งมาเที่ยงคืน
ไอ้นะ ไอ้ที่มาไม่ทันน่ะเรื่องปัจจุบันไอ้เรื่องปกติ
ผมนั่งคุยกับมิสเตอร์แป๊ะนึกว่ามิสเตอร์ปูเขาโดนรวบไปหรือเปล่าวะเขาตรวจฉี่แล้วแบบว่าโดนอยู่ในห้องขังหรืออะไรหรือเปล่าวะเราไปประกันตัวดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีก็ยัง
เอาวันนี้เรามาทำอะไรครับคุณปุ๊
King กับ Queen มาแล้ว ในวันนี้ปุ๊กก็เลยอยากทำเป็น challenge
Challenge อย่าง
challenge เกี่ยวกับ cooking นั่นคือการ challenge การทำอาหารขั้นเท
ขั้นเทพ
พ คนที่แข่งอ่ะจะเป็นปุ๊กกับปื๊ดเพราะว่าถ้าแข่งกับน้องก๊อตยังไงก็ไม่ชนะ
โอ้ให้กลับมาชิมแน่ๆเลย
จะเป็นกรรมการ
ได้
กรรมการแต่ว่าเรื่องชิมเนี่ยเดี๋ยวจะแลกกันชิม เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าให้น้องก๊อตชิมมันจะโหดร้ายเกินไป
มันโชว์ลิ้นแล้วมันโชว์ลิ้นแล้วมันโชว์ลิ้นเลยอะไร
เอาเลยมา พร้อมแล้ว
ป่ะ อะไรนี่
ก่อนจะไปทำอะไรกินกาแฟจิบกันก่อนไหมเรา
ไม่ เดี๋ยวต้องถวายก่อนทั้งนั้นเนี่ย
จีวรสีฟ้า
ห่มสบงจีวรสีฟ้ามาแล้ว และอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่ปูมี อันนี้เป็นผัก อันนี้เป็นหมู อันนี้เป็นเครื่องปรุง
ครับผม
มะนาวเครื่องปรุงเหรอ
เอาเงี้ยเถียงกันหลังกล้องเมื่อกี้ที่จริงอะมะนาวมันเป็นผักใช่ไหมแต่ว่ามันเอามาทำ
อ้าวเหรอ
ให้รสชาติ
ให้รสชาติไงก็เลยเอาไปรวมเป็นเครื่องปรุงไปเลย
อ่า
ใช่
โอเค
พริกก็เหมือนกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มวัตถุดิบกันก่อนให้สุ่มอะไรบ้าง
ใช่ ก็คือปูเนี่ยกับปื๊ดเนี่ยจะจับฉลากกันคนละ2ใบหมู
หนึ่งอย่าง
ได้1 อย่างเครื่องปรุง
อ่า สามอย่าง
ได้3อย่าง
อือหือ
ใครได้อะไรก็เอาไป
เป็นเรื่องละ
โอเค โอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่โปรตีนกันก่อนดีกว่า
ครับเจ๊
ให้เกียรติแขกรับเชิญ
ใบแดงใบแดง
ไม่ต้องรอใบแดงอ่ะตอนนี้เขากำลังเรียกกำลังพลอยู่เนี่ย
เบอร์ 3ครับผม
เบอร์สามคืออะไรวะ
3 ก็คือไล่มาจากขอบตัวด้าน
ได้อะไร
อ่า
นอก 1 2
โอ้โ
โอ้
ได้ตีนไก่
ห
ไอ้ปื้นมันชอบปีน
ใช่ผมชอบโดนตีนนะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยความยากตรงที่ผมแม่งไม่เคยทำไอ้เนี่ย
เฮ้ยอ่ะ
อ่
ใช่
ฮะ
า
จะปรุงไปยังไงส่วนของปูได้เบอร์2
น่าเกลียด เอามันต่างกันไงสองนั้น
อันนี้จะเป็นไก่ชิ้น อันนี้จะเป็นไก่
อ๋อ
ไก่สับเหรออ๋อ
บด เฮ้ยง่ายของปูง่ายแล้ว ต่อไปอันที่2
เอา ใครจะเลือกก่อนฉุกไหม
เมื่อกี้ผมแล้วนี่ไง
อ่า
สองอันเลยพร้อมกันเลยนะ
อ่า
หมายเลข6
หมายเลข 6 1 2 3 4 5
หกตัวนี้ หกกระเทียม
6 6กระเทียมไป
กับหมายเลข
เอาไปทำอะไรวะ กระเทียม หมายเลข1
โอ้โห
โห
อันนี้
เซลารี่
อันนี้ง่าย
ของ
อ่า
อันนี้ง่ายเลยวัตถุดิบปูง่ายเลย
ผม ได้เลข5อันนี้ครับ
ฮะ
ผักชี
ผม
กับอะไร
แล้วก็ ผมว่าน่าจะเลข4ว่ะเอาเลข4จริงด้วย
เฮ้ย
ได้อันนี้ฮะโหระพา
เดี๋ยวมันจะทำอะไรใส่กันได้
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยอันนี้กับอันนี้เข้ากันนะครับโหระพา
ผักชีกับโหระพา
คิดไม่ออกเลย
อยู่ที่เครื่องปรุงแล้วตอนนี้
โอเค
ว่าเราจะได้อะไร
จะบอกว่า Top Secret จริงๆอยู่ที่เครื่องปรุงเพราะเราไม่มีสิทธิ์สามารถเลือกรสชาติหรืออะไรได้ทั้งสิ้นตอนนี้แล้วดูแต่ละอันนะน้ำปลาผงชูรส
อืม ของชอบพี่ปูเลย
เกลือน้ำตาลใครโชคดีได้รสดีไปก็โอเค
อ่า
แล้วแต่คุณจะโชคดีว่าได้อะไรวะอ่ะ
อ่าฮะงั้นเดี๋ยวอันที่สามก็เป็นคนหยิบให้ดีกว่า
เอาเลยไปตักเลย อ่ะ
อ่า อันนี้สุ่มให้ทีละคนเลยนะอ่ะปื๊ดถือไป อันนี้แบบเท่าเทียมเลยนี่พี่โป๊ถือไปอ่ะปื๊ดโอ้โหปึ๊บนี่พี่โป๊
จริงไหม
ว้าว ผมฟิวละผมเห็นละ
เฮ้ย
ปึ๊บ ฮะโอเคครบ
ของผมได้เลข6ผมได้พีค
เจ้า
เอาหยิบออกไปเลยคุณเปิดให้หมดทีเดียวเลยไปคุณไป
นี่ แล้วก็ได้เลข5
เอา
อู้
เลข5อันนี้ครับโอ้ แล้วก็ได้เลข 4อันนี้โอ้
โอ้โห
ง่ายผมละ
โอ้เดี๋ยวพี่ปูทำอะไรได้วะเนี่ย
เดี๋ยวนะ เหลือแต่วัตถุให้ความเค็ม มันจะมาถูกทาง
ไม่แต่ยังมีเปรี้ยวอยู่ไง
เปรี้ยวตัดเค็มแล้วก็มีชูรสอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันช่วยได้ใช่ไหม
แต่แค่มันไม่มีหวานนั่นเองไป
นั่นไงมาละมาแรกเลยหมายเลข 3เกลือ
อย่างแรก เกลือเลย
เกลือน้ำปลาอีกเนาะ
เฮ้ยอย่าไปพูดหาดิได้ผงชูรสหน่อยก็ยังดีนะ
เรา
เกลือผงชูรสมะนาวนี่ได้เลยนะเกลือผงชูรสมะนาวนี่ได้เลยนะ
อะไร น้ำปลาเหรอ
หมายเลขหนึ่ง โอ้ กลัวเค็มไม่พอหรือไงลุงโก๊ต
ไม่เหมือนดวงชะตารู้ว่าพี่ชอบเค็มอ่ะก็เลยจัดเค็มๆให้แต่กรรมการคุณไม่ได้ชอบด้วยนะ
เออ
ต่อไปอะไร
โอ้
โอ้โห
หมายเลขสองผงชูรส
เค็มล้วน
ไม่มีรสเลย
เค็มล้วน
แล้วคุณจะทำอะไรได้เนี่ยคุณมีเมนูในหัวไหมเนี่ย
อย่างตอนนี้ยังไม่มีแต่เดี๋ยวต้องรอไปทำคือเราต้องใส่ให้หมดครบทุกอย่างที่เราได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค
อื ม
โอ้โหแล้วกูทำอะไรวะเนี่ยมีเค็มกับเค็มอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่มีอะไรในหัวเลย
โอเคมาผมพร้อมแล้วพี่ตะปู
ได้เลยครับมิสเตอร์ปื๊ดถ้างั้นเราไปเริ่มลงมือ cooking กันเลยครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ทั้งสองทีมทั้งฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินก็มาประชันหน้ากันที่หน้าเวที High End Studio กันแล้วนะคะฝ่ายแดงคือฝั่งไหนวะ
ผมเองแดง
เอาละ
เอาแต่ห่วงน้ำเงินนะ
อ่ะนมแดงก็ได้
อ่ะฝั่งนู้น
อ่ะ
แม่เขาชื่อแดงด้วย
นี่
อ๋อเหรอแต่อีกสักพักก็จะหัวแดงนะเพราะว่าจะมีเลือดไหลออกจาก
เฮ้ยออกดิ
ทั้งฝ่ายแดงพร้อมหรือเปล่า
พร้อมมากเลยค่ะตอนนี้
พร้อมแล้วก็ใส่นวมไปเลยค่ะ
พร้อมแล้วชอบมากเลยต่อยคนแก่เลยกูแหละ
โอเค น้ำเงินน้ำเงินพร้อมไหม
พร้อมมากตั้งแต่เมื่อวาน
น้ำเงินพร้อมไหมอ่ะหยิบมีดขึ้นมา
มา
เดี๋ยว ทำไมของเขาได้นวมของกูได้มีดอ่ะเฮ้ยเขาพูดเล่นเอาดีๆอ่ะ
อ่ะ โอเคถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้ว เปิดเตาเปิดกระทะเตรียมตัวทำอาหารได้เลย
ไปเนี่ย
โอ้ยไฟร้อนแรงนะครับฝั่งนี้อันนี้ซื้อกระทะมาใหม่เลยป่ะนี่
อันนี้ไปขโมยของแม่มา
โอ้
อันนี้ของแม่ทั้งชุดเลย
เดี๋ยวมาดูฝั่งสีน้ำเงินก่อนว่าสีน้ำเงินทำอะไรก่อนนะฮะ
ไม่รู้เลยครับผมจะใส่ไปมั่วๆแต่ว่าที่คิดไว้คือเดี๋ยวจะผัดใช่ครับ
ตีนไก่ที่ไหนเขาผัดกันคุณ
เอ้าเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกไอ้เอามาทำไหนเขาเรียกอะไรวะ
มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่จำเป็นต้อง ตีนไก่ต้องเอาไปต้มเสมอไป
คุณไม่รู้หรอกแม่คุณชื่อแดงเดี๋ยวไปว่าไม่รู้พูดไปเรื่อย
เดี๋ยวนะ แม่ชื่ออะไรวะ
ไม่รู้หรอก
ชื่อพ่อก็ได้
ทำไปปุ๊บคุณอย่าพูดเยอะ
เฮ้ยอ่านเบาๆที่คุณ
อ๋อไอ้นั่นน่ะไอ้ที่ว่าเขาตีกันอะนักเรียนตีกันชื่ออะไรวะโรงเรียน
ไม่ต้องพูด
เทคนิคกับอะไรวะ
ไม่ต้องพูด
แล้วพวกตีกันเหรอ
ไม่เหลือแล้วประเด็นคือ
โอเค
อ๋อ
ไม่น่าพูดอ่ะ
อันนี้ของมิสเตอร์เฟิร์สจะเป็นการผัดนะครับเป็นผัดอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยมีแค่
เป็นเดี๋ยวคิดชื่อเมนูให้เลยผัดตีนไก่นี่แค่นั้นแหละ นี่แค่นี้เลยเงียบด้วยเงียบไม่หาและเงียบด้วย
ตอนนี้เราก็จะเตรียมเครื่องปรุงก่อน เตรียมวัตถุดิบดิเราจะเตรียมวัตถุดิบก่อน
โอเคอันนี้มิสเตอร์ปื๊ดเขาจะผัดเย้
เฮ้ยเอาใส่เลยเหรอ
เอ๊ะมันใส่แล้วนี่
ไอ้นี่ผมอยู่ไหน
นี่
เฮ้ย
กรรมการเอาไปนะไม่เกี่ยวกับ
พริกไหม้แล้วเนี่ยพริกไหม้แล้ว
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วใครจะชนะ
ทำไมวะ
เฮ้ยมันเป็นสูตรของผมพริกไหม้มันยิ่งหอม
พริกไหม้ที่ไหนมันหอม
เป็นเรื่องแล้วกู
ไม่ เองก็ลดไฟดิมันไหม้หมดแล้ว
ปูนปูน ปูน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 
มาดูฝั่งของมิสเตอร์ปูแป๊ะ
ปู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 
ตัดปูของเรา
พี่ปูจะเริ่มผัดกระเทียมก่อน
ไอ สตาร์ท
ซึ่งกระเทียมพี่ปูนี่ก็ใหญ่เท่าฝาบ้านเลย
เพราะว่า มันเป็นไก่สับ ฉะนั้นกระเทียมเราต้องได้เคี้ยวกรุบคุณเคยเห็นไหมเวลาคุณเห็นไหมที่
ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นอ่ะอ้ออ้ออะไรเงี้ยเราจะเสียวไส้อยู่นะแต่อันนี้อ้ออ้อแล้วกูติ๊กเสื่อมยังไงไม่รู้เลย ถ้าเป็นพี่ปุ๊อ้ออ้อเนี่ยการตัดสินคือรสชาติใช่ไหมไม่ได้แบบว่าใครทำเร็วใครทำอะไรใช่ไหม
ใช่
เอารสชาติอย่างเดียวเลย
แล้วรสชาติชิวแล้ว
โอ้พี่ปูน่าจะขาดลอยอ่ะ
อ๋อชนะขาดลอย
แพ้ นี่จะรสเค็ม
มันไม่แน่นะคุณอย่าลืมนะเราเป็นเซียนอาหารเค็มมาก่อน
แล้วคนอื่นเขาไม่ได้เค็มด้วยไง
เอ้าเดี๋ยวนี้ปุ๊บปรับปรุงแล้ว
ปรับปรุงยังไง
ปรับปรุงให้มันเค็มน้อยลงแล้ว จริงๆนะ
ปรับให้มันเค็มน้อยลงน้ำตาลเกลือทำไงเนี่ย
เราก็จะเริ่มใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยพอมันเค็มเราก็จะเทน้ำลงแล้วก็ปรุงใหม่จากผัดอาจจะกลายเป็นต้ม
ตอนนี้พี่ตะเฟือเขาลงตีนไก่แล้วเอ้ยตีนไก่แบบนี้มันสุกมายังนะ
มันจริงๆอ่ะมันสุกมันส่วนนึงแล้ว
หรอมันลวกไปใช่ไหม
ใช่ใช่
คืออย่างเงี้ยที่เอาเขาไปไว้ทำส้มตำทำยำอะไรเงี้ย มันสามารถลงได้เลยแต่ผมจะเอามาทำการผัดไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะเพราะว่าไม่เคยเห็นมีใครผัดแบบนี้เหมือนกัน
นั่นน่ะสินี่ก็ไม่เคยเห็น
เราก็นึกว่าคุณจะลวก
ไม่ผมไม่ลวกลวกคือ basic เกินมันมีคนทำเยอะนะมันมีไอ้นี่ไหมเนี่ยมันมีคะแนนความคิด
ตั้งหลัง
มีดิ
ได้
ได้มีจัดจานได้ไหม
หายแล้วน้ำมันกูเต็มเลยไม่น่าใส่น้ำมันเยอะเลย
เป็นเมือกเลยน่ะ นี่คือผัดน้ำมันตีนไก่นะ
จริงๆแล้วตัดโอ้เขาตัดกับน้ำตาลกันแบบนั้นเหรอ
นั่นน่ะสิ นี่
ก็คุณไม่มีช้อนอะไรให้ผมอ่ะ
จริงๆมี
แล้วทำไมคุณไม่เตรียมมา
ให้ทำไมอ่ะเครื่องปรุงได้แบบได้แต้มไปเยอะแล้วอ่ะจะให้ทำไมช้อน
เ
ได้อะไรบ้างวะมี3อย่างนี่เหรอ
ใช่
คืออะไรอ่ะ
นี่แค่นั้นแหละอาจจะอร่อยก็ได้นะเฟิร์ส
ครับผม กรรมการอยู่ข้างกูกูซื้อมาทำไม
มันให้520 บาทเหรอครับ
กูให้ทุ่มสุดตัวเลย550มากกว่ามัน20 บาท
มาเดี๋ยวมาดูพี่ปูกันว่าพี่ปูจะใส่ยังไง
เกลือนะมันเป็นอะไรที่เค็มอยู่แล้วฉะนั้นเราจะไม่ใส่เยอะ หยิบมือหนึ่ง
ขนาดนั้นไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง
อุ้ยมันออกรสเค็มแล้วคุณทำไมพูดถึงใส่เกลือก่อนน้ำปลาเพราะว่า เกลือมันละลายยาก แล้วทุกคนจะรู้ว่ารสชาติของเกลือไอโอดีนน่ะมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นเหมือนน้ำประปากลิ่นโซดีน
อ่ะ ไม่เห็นจะเป็นต้องเกลือละลายเลยพี่ปูขนาดกินเป็นไฟเขายังกินทั้งเม็ดเลย
โอ้ มันไม่ได้มั้งอันนั้นมันเป็นไฟกับเกลือไงแต่อันนี้น้ำปลากับเกลือกับไก่ไงไม่น่าจะรอด
ใช่ อืม ก็มองไม่เห็นว่ะพี่ปู
ฮะมองไม่เห็นเกลือเหรอ
ไม่เห็นอนาคตพี่ปูแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยตอนแรกเห็นพี่ปูได้อันนี้มาเลยพี่ปูบอกว่าอุ้ยดีใจได้อันนี้ปูทำเป็นแต่พอมาดูเครื่องปรุงไม่น่าจะรอดนะพี่ปู
รอดเพราะว่ากูมีนี่ไง
เออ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 
ผงชูรส มีแต่สิ่งที่ปุถนัดทั้งนั้นทั้งน้ำปลาเกลือและผงชูรส
อ่า โอเค
มันเป็นแบบเหมือนกับคนในครอบครัวกูเลยนะ
พี่ชื่อแดงเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ เอ้ยแม่สะดุ้งแล้วมั้งวันเนี้ย
เคยกินผงชูรสแบบเพียวๆไหม
เคย
มันรู้สึกเย็นๆลิ้นไงไม่รู้
ใช่ใช่เออ โหแบบห่างหายกันไปนานแล้วนะระหว่างปุ๊กกับน้ำปลาเนี่ยไม่ได้เจอกันนานแล้ว
หมู อันนี้เป็นเมนูหมูผัดน้ำปลา
ไม่ใช่เฮ้ยคุณรู้ได้ยังไง
มันก็ต้องใช่สิก็ต้องใช้ก็มีแค่น้ำปลาเนี่ยกับเค็มๆเนี่ย
มันซึมซับมาจากกะหล่ำผัดน้ำปลาเลย
อืม
เราจะหรี่ไฟก่อน
อ่า
หลังจากรวนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราจะหรี่ไฟ
พี่ฟู แต่ไฟแรงๆอ่ะมันทำให้น้ำปลาไม่เหม็นนะ
เราชอบน้ำปลาเหม็นๆมากเลย
อ่า ใช่ได้
อ่ะ เอาตามกรรมการก็ได้แหมอุตส่าห์แอบแปะหรี่ไฟอันนี้เราก็จะรอให้ตอนนี้เราเร่งไฟละเพราะสงสารกรรมการกลัวกรรมการเหม็น
ตอนนี้ฟื้นถึงไหนแล้ว
เป็นไงของผมน่ากินนะ
เฮ้ยเหมือนยำอะไรสักอย่าง
ไอ้ที่น้ำมันเยอะๆเพราะว่าน้ำจากไก่มันอมน้ำไว้
อ่า
คอลลาเจนมันออก
ไม่งั้นเราก็ต้องรวนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะระเหยหมด
ใส่น้ำปลาเลยนะ
นี่แต่นี้หอมจัง
รสชาติดีนะผมชิมแล้วเมื่อกี้
อืม
จะไม่กินจะดีกว่า
อืม
กระเด็น
อะไรอ่ะ กินเค็มเหรอ
กลิ่นมาเลยทุกคน
กินเหมือนขาหนีบเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยได้พอน้ำมันมันเริ่มไหม้
ได้ นะมันจะมีกลิ่นหอม
มันหอมนะ
หอมจริงนะหอมจริง
อืมอืม
เนี่ยดมดูดมดู
โอ้เจ้ากี่บาทปากคอย
โอ้โห
อ่าของพี่ปุ๊เหลืออะไรเหลือผักนะ
ใช่ใช่ทำไมเขียงเรามัน
เอาคำยางคำยาง
เหมือนแกงเขียวหวานนะ
โอ๊ย
มันได้ความเหลืองจากเขียว
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้กินได้
มันได้ความเขียวจากผัก
พอมันแห้งอ่ะรสชาติที่ว่าเราปรุงไว้ที่ว่าพอดีอ่ะมันจะจัดขึ้นอีกมันจะเค็มขึ้นอีกเฮ้ยแต่ว่าของเปิร์
อ่าฮะ อันนี้ผมปรุงแบบบางๆเลยเนี่ย
ไม่มีเค็มนี่เนาะ
ไม่มีครับผมอันนู้นเค็มล้วนเลย ของผมนัวล้วนๆนะ
อืม
อ้าวเฮ้ยกระทะไหม
แล้วทำไมพี่ปูไม่ใช้ต้องใบอ่ะ
ไม่
ผมเสร็จแล้วถ้วยผมอยู่ไหน
ไม่ใช่มันไหม้เนี่ยกระทะมันไหม้
ไม่น้ำหน่อย เอ๊ะ อ๋อลืมหรี่ไฟจริงๆแล้วมันจะมีเมนูหนึ่งเวลาเราไปกินข้าวต้ม
อืม
มันจะเป็นเมนูเหมือนกับเนื้อสัตว์ผัดกับก้านขึ้นช่าย
อ๋อ
เนื้อสัตว์ผัดก้านขึ้นช่ายเลยเขาจะไม่เอาใบมาให้เราเลยนะเพราะเขาจะเก็บใบไว้ไปใส่ยำ
อ่า อ่า แต่ว่าเราไม่ได้ทำยำไง
ก็ไม่เป็นไรพูดเก็บกลับบ้านไงแล้วไม่มีโอกาสได้ชิมด้วย
ใช่อันนี้ก็อยู่ที่มือของพี่ปูแล้วแหละว่าพอดีหรือเปล่า
อยากเพิ่
เนี่ยกวาดตรงไม่ไหม้ลงไปเออ
มน้ำปลามากเลย
โอ้ยอย่าเลยพี่พอแล้วถูกเออ
เสร็จแล้วก็ได้มาเอาล่ะตอนนี้ก็ทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอาหารขั้นเทพของแต่ละคนปรุงตามวัตถุดิบที่ได้ตามการจับ
อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูกันว่าจานของใครจะชนะไป เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะถึง ช่วง โหวต
ทุกคนไปดูนี่นะ ของไอ้ปืน
เฮ้ยนี่แหละมันเป็นความอร่อยของมัน
โอ้ โห
อุ้ยแต่คอลลาเจนเนี่ยกินแล้ว
เป็นไง
เออ
แบบทำให้หน้าเต่งตึง
อ่ะ
อือหือ
แล้วของกูก็อาหารบำรุงไต
เอาไปมาร์กหน้าเลยนะของผมอ่ะ ทำเรามาร์กหน้าได้
บำรุงไตเสร็จแล้วมาร์กหน้าต่อ
เออแล้วของพี่ปูไม่เหมือนอาหารคนแก่เลยเนาะ
ชิม <laughs> ก็คนแก่ทำอ่ะ
อะไร คนแก่ที่ไหนเขาจะกินเนี่ยขึ้นช่ายชิ้นใหญ่ขนาดนี้
อ่า
อ่ะพี่ก๊อตลองชิมเลยผมอยาก
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันขอชิมก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอชิมอันนี้ก่อนเพราะว่ามันดูแบบรสชาติน่าจะเบา
เอ้ยแต่หน้าตาน่ากินนะ
นะ ใช่ใช่
ของผมอ่ะ
ไม่อาหารหรือว่าคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อร่อยเฉยเหรอ
เป็นไง
อร่อยเฉยเหรอ
ๆมันเหมาะกินกับข้าวต้มอ่ะ
มันเป็นยังไงอ่ะคุณ
อ๋อมันเป็นแบบ
มันไม่ได้เค็มมากมันกินกับข้าวต้มได้เลย
เห็นไหมกูบอกแล้วว่า
มันไม่ได้เค็มขนาดนั้น
กูพัฒนาแล้ว
เฮ้ย กูเก่งว่ะ
หืม
ไม่พัฒนายังไงอ่ะไปหาหมอรอบล่าสุดตับไตไขมันสูงหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
มันได้อยู่เนาะแต่ว่าจริงๆถ้าพี่ปูใส่อีใบเนี้ยเยอะๆอ่ะกลิ่นมันจะหอมมาก
เฮ้ยไอ้เหี้ยอร่อย
จริงไหมอ่ะ
เลย อืม
เออคิดถึงข้าวต้มเลยอ่ะ
ใช่ไม่ก็คลุกข้าวธรรมดาก็อร่อยนะมัน
จริงไหม
ไม่เค็มเลย
ไม่เค็ม
โอ้นัว นัวอร่อยว่ะ
เกลือ
เฮ้ยโอ้เก่งอ่ะ
มันมีผงชูรสเยอะไงไม่มีเกลือแต่ผงชูรสครึ่งซอง
อ้าวพูดมาพูดใหม่เก่งหรือฟุก
ทุกว่ะ
อ่าโอเค
ไม่ใช่เก่ง
อือหือ
คุณลองกินกระเทียมดูยัง
อืม
มันต้องกินคู่กับกระเทียมคือกระเทียมพวกนี้มันชิ้นใหญ่เราต้องผัดให้มันสุก
อืม
ต้องข้าวต้มเท่านั้นเนาะ
วิเขาสวยก็ได้นะ
มันจะดีดีดีอร่อยอร่อยชอบ
อืม
อือหือ
แย่แล้วล่ะของกูอ่ะทีนี้
โอเคของพี่ปุ๊ผ่านไป
ย่า
อย่าทำแบบนี้สิ
อืมอืมอืม อืมกลิ่นใช้ได้ไปกินผักชีแล้วก็ไปโหระพา
อืม
สมุนไพรมาก
คุณผัดผักชีกับโหระพาลงในนี้เลยเหรอ
ใช่
อืมเนี่ยไอ้ดำๆเขียวๆเมือกเมือกดำๆเนี่ย
โอ้แบบประมาณว่าคนที่ไม่ชอบกินผักงั้นเถอะผัดให้มันเละเลยใช่ไหม
ผมอยากผัดให้มันมีกลิ่นกบไอ้ไก่
ฮะ
แม่ม
เขาเรียกว่ากบ
วิญญาณเราจากล่างแล้วมั้งกูว่าเนี่ย
กินไก่
ขออีกรอบ
เฮ้ยสงสัยว่ะ
<laughs> แปลว่าอร่อยหรือว่าไม่รู้รสชาติ
คุณชิมของคุณดิคุณชิมของคุณ
เฮ้ย มันได้มันอร่อยมันกินกับข้าวได้ความ
อ่า
จริงเหรอ
ความเผ็ดความหวานความเค็มมันพอดีมันนัวแต่ว่ามันติดตรงนึงที่ texture มันหนืดหนืดเหนียวเหนียวเหมือนไก่บูดในปากอ่ะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
จริงๆอืม
อร่อยเลยอ่ะ
มันติดอย่างเดียวอย่างที่พี่ก๊อตบอกอ่ะ
มันหนืดลิ้นแล้วมันแปลกๆอ่ะ
มันต้องไอ้นี่เว้ยพี่ปูข้าวเหนียวเนาะจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ใช่
คือเหมือนกับว่ามีรสชาติของผักชีซึ่งปกติผักก็ตุ้ย
<laughs> ตุ้ยตุ้ย
ผักชีมันจะเหม็นเขียวแต่นี่ผักชีไม่เหม็นเขียวเลยแล้วก็มีรสเผ็ดหวานหน่อยๆแล้วก็หอมผักอ่ะกลิ่นผักมันเข้าไปอยู่ในตีนเลยอ่ะ
อืม
เอาแล้ว
เฮ้ยอร่อย
ข้าวเหนียวไหม
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยคิดหนักว่ะ
กินหนักเลยใช่ไหม
รู้เยอะ
พี่ปูหล่นตรงไหน
หล่นข้างล่าง
อ๋อโอเค
เฮ้ยอร่อย
เฮ้ย
เอาไงดี
ไอ้เชี่ยเลือกยากเหรอผัดอีกรอบได้ไหม
โอ้ย
ไม่น่าจะได้เหมือนเก่า
เฮ้ยแต่อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
น่าจะมีข้าวสวยนะจะได้แบบ
เอาข้าวไหมกูว่าเนี่ยน่าจะหิวแล้วล่ะ
อืม
เฮ้ยไม่อร่อยจริงคุณอ้าวแข่งกันดีกว่า
ลืมไม่ของพี่ปูก็ได้
แม่ของกูมัน
มันคนละแบบเลยนะอันนี้คือแบบจัดจ้านอันนี้แบบว่า ข้าวต้มอะไรเงี้ยกินอะไรเงี้ยอร่อยอร่อยกินแบบท้องเบาๆอะไรเงี้ย
อ่ะ
เอาละคิดหนัก
เดี๋ยวกูถามเลยกรรมการเรื่องรสชาติใครชนะอ่ะ
โอ้โหอันนี้ก็ยาก
เอาแค่รสชาติก่อน
เอารสชาติก่อนขั้นตอนแรกรสชาติก่อนใครชนะ
ตัดสินที่มันมีครบรสชาติอะไรอย่างเงี้ย
เอาไม่ต้องเกรงใจพูดเลย
เอาไม่เกรงใจก็อันนี้ <laughs> คืออันเนี้ยมันเค็มมันอร่อยก็จริงแต่ว่ามันได้แค่รสชาติเค็มรสชาติเดียวแต่อันนี้มันมีหลายมิติมีทั้งหวานเค็มแล้วก็เผ็ดไปในตัวปกติคนไทยเขาชอบกินแบบหลายๆรส
อ่า
เออเนี่ยมันเก๊กรอแล้วเนี่ยเห็นไหมขนาดพี่ปูยังชิมแต่จานนี้เลยคือของพี่ปูไม่เห็นกิน
อ่ะเราไปความคิดสร้างสรรค์ในการ create ผัดออกมา
ความคิดสร้างสรรค์ในการ create
แต่ผมไม่เคยมีใครเอาไปผัดแบบนี้นะมีแต่ต้มเอาไปทำยำทำอะไรอย่างงี้คลุกเคล้า
เออว่ะอันนี้ก็เห็นทั่วไปนะ
ใช่อ่ะเป็นไง
ไม่ได้หรอก ถ้าน้องก๊อฟชอบอันนี้โอ้โหไม่น่าทานทั้งหมดละแต่วันนี้ได้อีกหนึ่งคะแนน
ได้แล้ว
โอ้โห
มีคะแนน
ท้าย
นอกจากนี้มีคะแนนอะไรอีก
อะไร
ไม่น่ามีแล้วมั้ง
เผื่อมีอ่ะเผื่อพูดได้สักหนึ่งคะแนนนะ
ความอันนี้ได้คะแนนความ
จัดจาน
ยากง่าย
ไม่จัดจานอันนี้ผ่านนี้ อันนี้ไม่ต้องคิดเลย
ยากง่ายล่ะ
ยากง่ายเหรอ
ถ้าเป็นผมนะยากง่ายผมว่าผมให้พี่ปูอ่ะเพราะว่าวัตถุดิบผมอ่ะมันค่อนข้างที่จะทำง่ายแต่พี่ปูคือมีน้ำปลา มีเกลือแต่ว่าทำออกมาแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ
ให้สักหนึ่งคะแนนอายเขา
นี่ต้องแล้วแต่กรรมกรเลย
เหรอวะ เฮ้ยแต่อันนี้มีผักทั้ง3อย่างเลยนะ
Delivery please give me one mark นะ because now I'm only set zero เลยนะ only one
เอาจริงๆแต่ความยากอ่ะมันยากอยู่นะกว่าที่จะแบบเราจะลวนให้น้ำจากตีนไก่ระเหยออกหมดใช่ไหมเออแต่ในเมื่อพี่ปูขอมาขนาดนี้ก็ให้อันนี้ก็ได้
อย่างน้อยๆก็ได้แล้วนะแม้จะเป็น3-1
พี่ปูจะดีใจทำไมอ่ะสุดท้ายพี่ปูก็ต้องโดนทำโทษอยู่ดี
อุ้ยแต่มันก็ยังได้1คะแนนอ่ะไม่ได้อะไรเลยอายเขา
ฝากน้องๆคอมเมนต์ด้วยนะว่าชอบแบบหน้าตาของใครมากกว่าให้คะแนนมาด้วย
ใช่
ถ้ามิสเตอร์ปื๊ดกด1มิสเตอร์ปุ๊ไม่ต้องกดไม่ต้องเม้นอะไรเลย อ๋อมิสเตอร์ปุ๊กด2
ไงไหนก็ไหนนะไปงานเข้าสู่บทลงโทษเราแล้วกัน
บทลงโทษคือ
water อะไรเลยไม่มี juice อะไรเลย
จะต้องเคี้ยวเปลือกทุกอย่างนะ
อือหือ
5 ชิ้นนี้ต้องกินให้หมดแล้วก็ต้องกลืนด้วยตายตายว่าตาย
เฮ้ ย เฮ้ย
หรือพี่ปุ๊จะเลือกสัก2 ชิ้นไหมแล้วก็บีบ ใส่ตาใส่ตา
เฮ้ยเอาเคี้ยวก็ได้เอาเคี้ยวก็ได้ป่ะ
เอางี้ดีกว่าเราเอาคัตเตอร์มากรีดแขนแล้วก็บีบใส่แผล
อะไร
เออ
ถ้าไม่อยากใส่ตา
มันไม่ทรมานดี
ห้ามทำหน้าเปรี้ยว
ทำหน้าเปรี้ยวปุ๊บเพิ่มอีก2 ชิ้น ถ้าทำหน้าเปรี้ยวอีกก็3 ชิ้น4 ชิ้นไปเรื่อยๆบีบเองอ่ะเดี๋ยวจะโดนตาซะ
ให้ปูบีบเองใช่ไหม
เอาเข้าไปทั้งชิ้นเลยก็ได้แล้วเคี้ยว
เคี้ยวเข้าไปเลย
อุ้ยแล้วหยิบชิ้นใหญ่ทำไมเอาชิ้นใหญ่มาไว้ข้างหน้ามั้ยไหม
ไม่ตอนนี้เลยพี่ปุ๊
อันนี้เลยเหรอ เราเคยรักกันไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยรักใครทั้งนั้นอะผมอะ
จะกลัวทำไมชิ้นใหญ่แต่ละซีกมันเปรี้ยวเท่ากันพี่ปูแต่แค่นี้มันปริมาณเยอะกว่า
โอ้โห
ไข่หั่นมะนาววะ
อ่ะ
น้ำลายแตก
เดี๋ยวห้ามเปรี้ยวนะห้ามเปรี้ยวลืมตาทำหน้านิ่งหน้านิ่งทำหน้าเหมือนไทยบัตรประชาชนบัตรประชาชน
เปรี้ยว
ห้ามมีแต่น้ำตาสักนิดเดียว หน้านิ่งๆไว้คิ้วห้ามกระดก
พี่ปูไปเล่นตัวไหนมาว่าตาแข็งมากเลย
เคี้ยวด้วยพี่ปุ๊เคี้ยวด้วย เป็นอย่างนี้จะไม่ขายให้เรานะ ห้ามขำด้วยอันนี้คือหน้าเปรี้ยวไหมเนี่ย5 4 3
นิดเดียว
2อ้าว
พี่
ตาคายออกมา
ตาหงีลง
คายออกมาชิ้นที่2ไปเลยวางไว้
เมื่อกี้มัน2แล้วถึงเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่กระพุกตาก่อนอ่ะ
อันต่อไป
จะรับใหม่นะมาทุกคนช่วยกันนับ1ถึงเช้า
เอา
เข้าไป10 วิผมนับให้
สิเอามา5 วิก็พอแล้ว
โอเค5 วิ
1 2
ระหว่างที่เรานับนะครับก็อย่าลืมฝากไฮโยเจลลี่ของเราด้วยแล้วก็ HI-END สติ๊กนะฮะสามารถสั่งได้ทุกช่องทางเลยของ HI-END ของเราใต้ลิงก์นี้ก็มีอย่าลืมกินกันด้วย3
3เลยเหรออ๋อนับผิดป่ะ
4แล้วก็เข็มกลัดนะครับอย่าลืมเข็มกลัดด้วยสามารถไปตามที่ HI-END Shop ใน Facebook Page ไอจง IG อะไรไปตามให้หมดอยากรู้รายละเอียดอะไรไปตามได้3
เมื่อกี้4แล้ว
เอาเหรอ4แล้วก็อย่าลืม
ฝากเพื่อนทุกคน
ฝาก subscribe ทุกคนด้วยนะครับหลายๆช่องเลยทุกคนในเครือ HI-END นะครับฝากด้วย5
โอ้ย
เอาผมพูดให้แล้วปิดคลิปเลย
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้ามันก็จะเริ่มมี challenge นะคะ
อืม
I will have a
เออ
new create
ลิ้นเป็นอะไรไปแล้ว
I try to create a new clip for everyone, and if you love us, please love everybody in high-end school.
อือหือ โอเค โอเค I hope that นะ
ได้ <laughs> I will try to have up my clip นะ
I wait โอเค
โอเค See you later. Bye bye.
Yeah, see ya. อืม